ครับสามสองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โทมัสครับ
ก้องครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มางานไหนเอ่ย
อ๋อ
สนุกไหม
โอ้ยสนุกมากครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเราได้ขึ้นไปร้องเพลงด้วยครับผม
จริง ก็คือวันเนี้ยคนเยอะมาก
อืม
ก็แบบส่วนใหญ่เป็นแบบที่พี่ T-Pop แบบที่แบบพวกเราแบบคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วเพราะแบบเราติดตามผลงานพวกเขาอยู่แล้วแบบก้องอะชอบฟังเพลง T-Pop อยู่แล้วก็แบบรู้จักพี่ๆเกือบเกือบทุกเกือบจะทุกคนเลยก็แบบทุกคนก็คือคนที่เราแบบติดตามผลงานเคยร้องเพลงเขาอยู่ก็ดีใจที่วันนี้พวกเราได้ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขาด้วยในเวทีนี้
อืม ครับผม
อัปเดตหน่อยสิตอนนี้แบบว่าหลายๆคนเห็นว่าเรากำลังถ่าย
อ่า
กี่หมื่นฟ้าอยู่ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับก็รู้สึกว่าแบบก็มาถึงตอนที่เป็นคิวที่ยี่สิบแล้วเนาะวันนี้ครับก็
วันนี้ยี่สิบแล้ว
อ่ารู้สึกว่าเป็นเอาจริงแบบก็ดีใจมากๆเลยครับที่แบบเออเราได้ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็แบบได้เรียนรู้ไปในแบบแต่ละคิวด้วยครับเพราะว่าแบบมันก็มีเอ่อหลายๆ lesson เขาแล้ว
ฮะ
หลายๆ lesson lesson
บทเรียน
บทเรียนครับก็แบบเป็นหลายๆบทเรียนครับที่แบบผมได้แบบได้ได้เจอมาแล้วก็ได้รับมาครับในแต่ละคิวก็รู้สึกว่าแบบมันก็ทำให้บิวผมขึ้นมาแบบเป็นนักแสดงแบบที่เก่งมากขึ้นครับผม
ครับก็ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งประมาณประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบพวกเราก็แบบพัฒนาขึ้นจากคิวที่หนึ่งเยอะมากก็แบบตอนแรกคือพวกเราทุกคนเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่ก็เลยแบบแต่ว่าแบบมีพี่ๆแบบทีมงานทุกคนคอยช่วยอยู่ก็คือตอนนี้พวกเราก็แบบสนิทกันมากแบบในกองก็คือแบบพวกเรา
สนิทที่เห็นอยู่เราสนิทกันมาก
พวกผมมีแกล้งแบบพี่ผู้ช่วยด้วย
ครับ
พี่เบิร์ดพี่พี่ฟ้าเออภาษาไทยเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ยังต้องแอบถามเออภาษา
แข็งแรงไหม
อ๋อ
ไทยหน่อยเซ
ครับก็ภาษาไทยก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผมก็ดีขึ้นจากแต่ก่อนมากๆครับแต่ว่าก็แบบก็ยังมีแบบส่วนหนึ่งที่เอ้ยยังนึกคำภาษาไทยไม่ออกแต่ว่านึกคำภาษาอังกฤษก่อนครับผม
อ่า
เออหมูเด้งอะไรเงี้ยได้ไหมหมูเด้ง
หมูเด้งกินกิน
รู้จักหรือเปล่า
เอ้ยรู้จักครับรู้จักครับรู้จักหมูเด้ง
น้องเป็นอะไร
น้องน้องเป็นฮิปโป
อ่า
อ่า
เออพูดซิเขาเป็นอะไร
yes hippopotamus
อ่าเขาเป็นอะไรก้าวเขาเป็นอะไร
ฮิปโปโปเทมัส
อ้าแล้วพูดแบบแล้วพูดแบบหมุนฟ้าพูดยังไง
ฮิปโปครับ
ฮิปโป
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่พูดแบบหมื่นฟ้า
พูดว่าหมื่นฟ้าเหรอ
อ่าฮิปโปยังไง
ครับ
อย่าลืม act ด้วยนะอ๋อปกติก็ act โอเค
ปกติไม่ไม่ไม่แอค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 ครับพี่หมื่นฟ้าพูดนะครับจะบอกว่าเป็น
ภาษา
hippopotamus น้องที่รักอ่ะ
อ่าได้อยู่
ฮิปโปโปเตมัส
เออนอกจากนี้นอกจากนี้พวกมันมีคำไหนที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่เข้าใจต้องไปถามเขาไปบ่อยๆไหม
ครับผม
อ่าก็มีหลายคำอยู่ครับมีหลายคำอยู่ก็ถามถามน้องก้องบ่อยๆครับว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอย่างเช่นแบบคำหนึ่งก็คือว่าอ่าที่เพิ่งมาคือแบบ lesson
อ่า
ครับ lesson ก็คือบทเรียน
อ๋อฟัง listen
อ่าใช่ใช่ฟัง listen อืม
อ่ะเดี๋ยวจบแล้วไปคิดว่าน่าจะแบบว่าพุ่งปรี๊ดเลย skill ภาษาไทยเนาะ
อ่าเพราะว่าพูดเยอะอยู่นะ
ใช่ครับก็ ใช่เพราะว่ามีน้องก้องเป็นคุณครูครับผม
เราได้ดูปีนี้นะเราได้ดูปีนี้ใช่ไหมกี่หมื่นฟ้าเนี่ย
ปีนี้แน่นอนครับผม
เดือนไหนนะ
ขอขออุ๊บก่อนแล้วกันครับ
อ่าแต่ว่าภายในปีนี้
ก่อนเออแต่ว่าล่าสุดนี่เห็น ก้องมีไปขายเฟรนช์ฟรายเหรอหรือยังไง
อ๋อใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่
ทำไม แล้วก็ปิดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดปุ๊บปิดปั๊บเลยเหรอ
เปิดเปิดสามวันเปิดสามวัน
เป็นยังไงซิเป็นยังไงซิอันนี้
ก็คือแบบจริงๆอ่ะคือผมชอบกินอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบอยากจะทำด้วย
อืมชอบกินเหมือนกันเลย
ก็เลยแบบชอบกินเออใช่แต่วันนั้นยังไม่ได้กินนี่มาไม่ทัน
อืม ใช่ อืม
แต่ว่าตอนนี้กำลังปิดปรับปรุงอยู่ครับว่าอยากพัฒนาให้มันดีกว่านี้ก่อนเพราะว่า คือตอนแรกที่เราทำอ่ะคือทำกับที่บ้านแบบอยู่ในบ้านมันแบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ
อ่า
แต่พอเราออกมาข้างนอกจริงๆแบบมันมีอุปสรรคหลายอย่างมันก็เลยแบบ ขัดข้องก็เลยขอปิดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอแบบทำให้มันดีแล้วค่อยเปิดใหม่อีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็มาทำที่บ้าน
อันนี้คือเรื่องสิ่งที่เราชอบกินอยู่แล้ว
คือจริงๆใช่ครับอยากทำไอติมด้วยนะจริงๆเพราะว่าอยาก อยากไปกินที่ร้านตัวเอง
เอาเอากินกิน
อ๋อใส่
น้ำปั่นอะไรอย่างงี้
ชอบชอบ ชอบชอบชอบ
แล้ว ไหมว่าแบบว่ามันต้องแบบมีสูตรลับอะไรยังไงไหมที่เราแบบมีร้านอย่างเงี้ยมันมีสูตรลับของเราไหม
อ่าส่วนลับเหรอ มันอาจจะมีแต่ว่าถามผมอาจจะไม่ได้ต้องไป <laughs> ถามเพื่อน
ได้ชิมบ้างยังเออ
ยังยังไม่ได้ชิมเลยครับรอน้องก้องทำให้อยู่
ผมก็เพิ่งเคยชิมแค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะตอนที่ตอนทดลองสูตรอะ
แต่อร่อยมาก
แต่เพื่อนแบบมีเพื่อนกับมีทีมงานเพราะแบบผมไม่ค่อยแบบ วันที่เขานัดทำกันอะส่วนใหญ่ผมจะไม่อยู่แบบไม่ว่างก็เลยแบบ
ทำไมวันนี้ทำไมพี่โทรไม่ได้อ่ะ
คิวเต็มวันนั้นของหมด วันที่พี่โทรมาคือของหมดพอดี
ต้องให้กินต่างหากไหมต้องแบบให้ชิมต่างหากอย่างนี้ได้ไหม
อืมทำให้ชิมต่างหากได้ไหม
ได้แต่ว่าต้องมานะต้องมากินที่
มาที่บ้านน้องก้อง
ใช่
โอเค ได้ เดี๋ยวพี่โทรมาบอกว่าขอเฟรนช์ฟรายอันหนึ่ง
แท่งเดียวนะ
<laughs> แท่งเดียวเลยเหรอ
แค่เดียวคือรู้รู้รสแล้ว
ไม่อิ่ม ไม่อิ่มนะ
รู้รสแล้วให้ซอสเยอะให้แท่งเดียวพอ
อ๋อให้สอบ
แสดงว่าสายกินแล้วนั้นเน้นของของหวานหรือของคาว
เอาความจริงใช่ไหมครับทุกอย่างเลย คือถ้าไม่เป็นดาราถ้าไม่เป็นนักแสดงตอนนี้นะ จะไปเป็นยูทูบเบอร์แบบช่องกิน
กินกินกิน
เฮ้ยก็ทำได้นะเออ
ทำได้ไหม
ได้
แต่เดี๋ยวแต่มันต้องอาจจะต้องออกมันต้องออกกำลังกายเยอะอะดิ
ได้ ใช่น้องก้องชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
<laughs> ก็จริงๆก็
แล้วแล้วพี่โทอ่ะพี่โทกินด้วยไหม
ผมกินผมชอบกินอยู่แล้วครับ
กินเยอะไหม
กินเยอะไหมหรอก็ถ้ากินของอร่อยจะก็จะกินเยอะครับผม
กับกับกล้องใครกินเยอะกัน
ก็กินเยอะกว่า
ไม่แล้วถ้าถ้าเกิดว่าน้องชวนไปแบบว่า walk แบบว่าของกินทั้งหมดเลยอ่ะได้ไหมเราต้องรักษาหุ่นหรือเรายอม
โหได้เลยครับชอบมากชอบกินของกินครับผม ก็ซื้ออะไรจุบจิบจุบจิบมากินอย่างนี้ได้เลย
เมนูไหนสิเมนู
เมนูโปรด
เมนูที่แบบว่าอยากจะชวนน้องไปกินเพราะว่าน้องกินได้ทุกอย่าง
อ๋อน้องกินได้ทุกอย่างงั้นเหรอ อยากชวนน้องไปกินอาหารอินเดียฮะ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอ้าไหนบอกกินทุกอย่างไง
มันเคยกินแล้วแต่ว่าไม่ชอบอ่ะ
ยังไม่เคยลองที่พี่ไปดิ อ่าอาหารเม็กซิกันอาหารเม็กซิกัน
อาหารเม็กซิกันเป็นอะไรเอ่ย
อ๋อเขาบายบายเหรอ
อาหารเม็กซิกัน
<laughs> อ๋อ
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไม่เป็นพี่ดาราไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าทุกคน bye bye หมดทุกคนทักหมดว่าเป็นพี่ดาราแล้วก็
ครับก็อาหารเม็กซิกันกินไหม
ได้กินได้อาหารเม็กซิกันก็กินคือกินอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยชอบแบบแฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวเพราะมันแป้งเยอะ
ทาโก้เบอริโต้ อ๋อแฮมเบอร์เกอร์อ่ะฮะ
แต่ว่าอย่างอื่นกินหมดเลย
อ๋อเม็กซิกันยังได้โอเคเดี๋ยวไปพา
ใช่แบบพวกแบบ มันเรียกว่าอะไรนะที่เป็นแผ่นแล้วก็จิ้ม
แผ่นจิ้ม
นาโช
นาโช
ก็แบบปกติก็กินแบบก็ชอบแบบไปหาร้านใหม่ๆแบบตามแบบ TikTok ตามแอปแบบต่างๆแบบ Facebook เพจรีวิวผมอยู่ใน Facebook กลุ่มนี้เลยนะชมรมคนรักบุฟเฟ่
เราจริงจังนะกล้อง
อ๋อ
จริงจัง
เราจริงจังมากมีถ้าขอสามอย่างเมนูโปรดของเราคืออะไร
ชอบแบบถ้าสามอย่างชอบมีอาหารญี่ปุ่นแบบพวกแซลมอนอะไรพวกนี้แบบซาชิมิข้าวหน้าเนื้อแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแบบพวกสปาเกตตี้แล้วกันครับ
อ๋อไม่ชอบสตรอเบอรี่เหรอ
ก็อาจจะเป็นของเป็นผลไม้ไง
อ๋อผลไม้ให้คนละอย่างกันคนละอย่างกันถ้าอาหาร top three ของผมนะครับก็จะ
แซลมอนซาชิมิ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
มัสมั่นไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอทายขอทายเนื้อย่าง
ไม่ใช่
เอ้า
ไม่ใช่เนื้อย่าง
อาหารอินเดีย
ไม่ใช่
อ่าต่อมาแฮมเบอร์เกอร์อาหารเม็กซิกัน
อันที่หนึ่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับผม
เอ้า
ถูกแล้ว
อ๋อ
ใช่แค่คิดอยู่อันดับที่สองนะครับก็ตอนนี้ให้ซึเกเมนก่อน
อะไรนะ
ซึเกเมนเป็นราเมงแต่แบบแยกซอสเอ้ยแยกซุปแล้วก็แยกเส้นแล้วซุปมันก็จะเข้มข้นแล้วก็แบบจิ้มแล้วก็กิน
โอ้
นี่
พี่ถิไม่ถนัดเรื่องการกินนะ
จริงของผมก็คือเอาให้มันอิ่มก็พอ
<laughs> ครับอันที่สามนะครับก็ให้เป็นอาหารเม็กซิกันแล้วกันครับเพราะว่าชอบอาหารเม็กซิกันมากอร่อยสุด
เราต้องเราต้องถามแล้วนะเขาชอบมากเลยนะอาหารเม็กซิกันเนี่ย
กินได้ครับจริงๆผมกินได้หมดเลยยกเว้นอาหารอินเดียนะเพราะว่าเคยกินแล้วไม่ไหวอ่ะ
ๆอยากลองกินอาหารไม่เล่นละไม่เล่นละ
พี่ถามนิดนึงช่วงนี้อยู่อยู่ในช่วงเทศกาลแบบว่าแฟชั่นวง fashion week อะไรแล้วอ่ะเรามีแบบว่าเดินบ่งเดินแบบอะไรบ้างไหมช่วง
เขามีประกาศแล้วนี่ใช่ไหมเหมือนผมผมเห็นแวบๆแล้วแบบคุณโทมัสได้ไปเดินแบบด้วยคุณรู้หรือเปล่าอ๋อคุณต้องไป
อ๋อ รู้
fitting นี่
รู้ใช่ครับเดี๋ยวผมต้องไป fitting ใช่ครับเดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวคุณต้องไป fitting
fitting
พรุ่งนี้
งานถนัดงานถนัดงานถนัดเราเลยใช่ไหม
งาน
งานถนัดคือแบบคุณผ่านจุดนี้มาแล้วใช่ไหมการเดินแบบ
โหอยู่มานานมากเลยครับการเดินแบบนี้อยู่แบบก็ก็คือแบบก่อนที่ผมจะเป็นมาเป็นนักแสดงครับก็เคยเดินแบบมาก่อนครับแล้วแบบเคยถ่ายแบบมาก็รู้สึกว่าอ่า part ตรงนี้ของการทำงานเขาก็รู้สึกว่าเป็น part ที่ผมแบบอ่า comfortable มากที่สุดครับ comfortable คืออะไร
สบายใจ
สบายใจมากที่สุดครับผม
สบายอะคือ
สบายใจ
ฟรีอะ
ก็เราเคยดูตอนที่แบบว่าก่อนที่จะมารู้จักพี่โทนี่เคยดูเขาแบบเดินบ่งเดินแบบมากในแบบ
โอ้เคยประจำเลยครับคือตอนเจอแรกๆก็ยังเดินแบบเดินแบบอยู่เดินอยู่
อ๋อเดินในแบบเดินในออฟฟิศอะไรเงี้ย
เดินในออฟฟิศก็เดินอย่างงี้ อ๋อสวัสดีครับ
จริงเหรอเราเราตอนนั้นตอนนั้นที่เราเห็นเขามาดแบบนั้นเราคิดอะไรในใจ
โอ้อันนี้ act จังเลย
เคยบอกเขาไหม
<laughs> ไม่เคย
เคยบอกเขาไหมว่าเรา
คือคือตอนแรกผมคิดว่าเป็นแบบรุ่นพี่ด้วยนะตอนเจอวันแรกเพราะแบบ นั่งนั่งอยู่มุมคนเดียววันแรกที่แบบ line up ตอนนั้นเป็น introvert
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
ตอนเราอะคิดว่าเขาแบบคิดว่าเขาไม่เขาไม่พูดกับใครแต่จริงๆแล้วคือเขาอาจจะฟังพวกเราพูดไป
อ่า
เราใส่หูฟังอยู่ครับ
ใส่หูฟัง
แล้วพอรู้จักแล้วหน้าที่นายแบบตอนนั้นกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับแทบจะไม่เหลือ
อ๋อไม่เหลือแล้วเหรอ
เหลือเป็นบางเวลาแบบบางโอกาสที่มันต้องใช้จริงๆเขาเขาก็ยังใช้ใน
เหลืออ๋อ
part นั้นอยู่แต่ว่าถ้าแบบปกติก็คือแบบ สบายๆฟรี
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็แบบไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากก็คือ
ๆนอน
ตื่นกินนอนครับผม
อืม
ก็เรียกว่าเดี๋ยวก็คือช่วงเทศกาลเดินแบบเดี๋ยวก็ไปเดินอีกไปเชียร์เขาป่ะ
ก็ก็
จะมาเดินด้วยหรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้าว่างก็ไปเชียร์แล้วกัน
อ๋อ
อยากให้เขาไปเชียร์ป่ะอยากให้น้องมาเชียร์ไหม
ครับก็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  ก็ถ้าว่างก็มานะก็ถ้าว่างก็มาแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรฮะ
ล้อเลียนเหรอ ล้อเลียนเหรอ
ไม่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 
ถ้าถ้าว่างเดี๋ยวมาเชียร์แล้วกัน
เออเออถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
อ้อนหน่อยนะอ้อนให้น้องมาเชียร์หน่อยนะ
ครับ โอ้โห ส่ง ส่งมากส่งที่สุดในโลก อืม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  อืมเสร็จยัง
ใจอ่อนไหม
ถ้าถ้าว่างเดี๋ยวจะมาแล้วกันถ้าว่าง
เออแต่ถ้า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 ไม่ว่างก็ไม่
ถ้าไม่ว่างล่ะถ้าว่างเดี๋ยวมาถ้าว่างถ้าไม่ว่างมาไหม
ถ้าไม่ว่างก็ไม่มา
อืม ก็รอดู อืม
ดูหน้าแล้วเผื่อเปลี่ยนใจนะกล้องดูหน้าพี่โทก่อน
ถ้าว่างถ้าว่างจะมาครับมาแหละมาแหละ
เดี๋ยวไปดูตามอีกทีนึงว่าเห็นหน้าแล้วจะแบบใจอ่อนมาไหม อ่ะฝากค่ะฝากหน่อยเดี๋ยวหลายๆคนจะได้ติดตามผลงานเรา
ครับผมก็สำหรับ โทมัสก้องนะครับก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อว่ากี่หมื่นฟ้าครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วง การถ่ายทำอยู่ครับผมก็ตอนนี้คิวที่ยี่สิบแล้วครับก็รู้สึกว่าทุกคนนั้นแบบสู้ๆกับ ซีรีส์นี้มากๆเลยครับแบบก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมนักแสดงแล้วก็พี่
ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
ๆใช่ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับฝากกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ